สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะเมื่อนี้นะคะเซลแคทกับยูที่ร้านสนุกค่ะเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้มากับรถสวยๆนะคะ เป็นเจ้า Toyota r e v o นะคะ 2.4 e พัชชมปี 19 พ่อแม่พี่น้อง ที่สำคัญนะคะลูกค้าไม่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องชมปี 19 มาในราคาเพียง 639,000 บาทนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ เอาใจพ่อแม่พี่น้องไปนะคะลูกค้าเนาะ600,000นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ราคาพิเศษเนาะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะเมื่อนี้ต้องฝ้าวจัดนะคะ สีขาวสีสวยๆแบบนี้สี่ประตูเกียร์แมนนวลนะคะ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีประวัติดีนะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ แจ้งโปรโมชั่นเลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะกำลังมองหาหรือว่าเป็นสาวกโตโยต้านะคะมือนี้ห้ามพลาดพ่อแม่พี่น้องมาเมืองรายละเอียดนะคะ รับชมรายละเอียดกันนะคะว่าราคา 639,000 บาทมือนี้นะคะ ได้อีหยังแน่นะคะออปชั่นของเจ้ารีโวมีหยังแน่นะคะ ไปเมืองเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องด้านหน้านะคะ ของเจ้ารีโวนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าด้านหน้าบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าเป็นร่างผึ่งสวยๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้าสวยเลยค่ะตัดด้วยโคมเหมี่ยมงามๆแบบนี้ค่ะส่องลมต่างๆนะคะบ่แตกบ่หักค่ะ ลูกค้าได้สภาพสวยๆแบบนี้หนาล่อๆเท่ๆสีขาวสีประตูนะคะ ไฟหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะลูกค้าเนาะ สภาพสวยๆนะคะหลอดไฟนะคะโปรเจคเตอร์แบบหลอดแก้วเนาะสภาพสวยเลย มาเมืองในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยนะคะ สีขาวสีสวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสีสม่ำเสมอนะคะสวยจัดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาเมืองในส่วนของ ล้อแม็กนะคะ แม็กนะคะ สภาพสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องแม็กบ่แตกบ่หักนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นแม็กขอบ 17 ค่ะยางปี 19 นะคะบ่ให้ลูกค้าแน่นอนค่ะ ปี 19 ลูกค้าออกรถกับเซลแคทค่ะ แถมฟรีเปลี่ยนยางให้4เส้นเส้นเดียวบ่เปลี่ยนนะคะ ผู้ใดขอให้เปลี่ยน2เส้นก็บ่เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนให้4เส้นเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเมืองในส่วนของซุ้มล้อนะคะลูกค้าบ่ว่าสิเป็นในส่วนของโตโชคนะคะหรือว่าหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการขายค่ะ มุดต่างๆนะคะ เดิมๆค่ะบ่มีหลุดนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้ค่ะลูกค้ารถนะคะบ่มีชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะคะการันตีวารันตีค่ะบันไดข้างนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะเปื้อนนิดนึงนะคะมือกี้นะคะเซลแคทปีนรถไปนะเมื่อกี้เนาะไปลองสตาร์ทเครื่องมึงเนาะ มึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องในส่วนกระจกนะคะ สภาพสวยค่ะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยๆนะคะไฮรักรีโวนะคะ สวยจัดเลยค่ะ มาเมืองในส่วนของ คิ้วกันศาสตร์พ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยนะคะ เดิมๆจากโตโยต้านะคะมึงเลยค่ะ เจ้าตัวนี้เนาะ นี่ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ด้านในนะคะ เอานิ้วจับมึงเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ โตโยต้านะคะ เดิมๆค่ะ กระจกนะคะ ทุกบานเดิมแท้แน่นอนค่ะ ติดฟิล์มนะคะให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เรียบร้อยค่ะ สภาพสวยจัดเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเบ้าจับประตู สภาพสวยๆนะคะ มีที่ แนวกันหลอกกันเล็บกันห้อยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ที่สำคัญออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ พ่อแม่พี่น้องค้าขายหรือว่าพี่ๆเกษตรกรนะคะ เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจ เจ้าของธุรกิจก็สามารถออกรถกับเซลแคทได้ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะ ภายในนะคะลูกค้าบอผ่าสภาพสวยๆค่ะ ภายในโทนสีดำนะคะลูกค้าสภาพสวยจัดเลย เจ้าตัวนี้นะคะ2.4 e พัดนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้าตัวนี้พ่อแม่พี่น้องอย่างที่แคทว่าเลยนะคะ ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไม่อยู่ที่70,900นะคะ96 กิโล นะคะ ไม่เดิมไม่แท้แน่นอนค่ะ การันตี warranty นะคะ เจ้าตัวนี้มีกล้องถอยพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อคอนโซลด้านบนนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆนะคะ ที่สำคัญที่แค่แจ้งไปเลยนะคะลูกค้าเนาะเจ้าตัวนี้นะคะ ที่สำคัญพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยนะคะสะดวกสบายออปชั่นทุกอย่างนะคะลูกค้าเนาะสวยเดิมจากโรงงานนะคะ มีกล้องถอยพร้อมนะคะ กล้องคมชัดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่มีคนโบกให้กะใส่กล้องถอยเลยค่ะ ลูกค้าสะดวกสบายนะคะ ลูกค้าเนาะเวลาเขาถอยเขาจอดเนาะเนาะเจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะคะ ได้เป็นแอร์บิดเกียร์ manual นะคะ ลูกค้าเกียร์เดิมๆนะคะ หัวเกียร์สภาพสวยๆเลยค่ะ เป็นเกียร์6 speed นะคะ ลูกค้ารถเครื่องนิ่มทุกอย่างนะคะฐานเกียร์กับสภาพสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องมีแนววางแก้วน้ำนะคะ ลูกค้าเนาะ สวยๆแบบนี้ค่ะ รถสวยนะคะ คุณภาพเกรด A ค่ะพ่อแม่พี่น้องสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะเครดิตดีประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าการันตี warranty เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง รถสวยสีขาวสีสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ สนใจนะคะฝากติดต่อเขามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะลูกค้าราคาพิเศษ 639,000 บาทนะคะ ไปไวแน่นอนค่ะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้นะคะ ภายในสวยๆนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าเพดานด้านบนนะคะลูกค้าสะอาดสะอ้านของผู้โดยสาร ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ ไว้ใช้งานมื้อนี้ต้องฟ้าวมาจัดนะคะลูกค้า ออกรถ0 บาท เอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่นะคะลูกค้าด้านหลังกับสภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวจะให้พ่อแม่พี่น้องเมืองนะคะ ในส่วนของกันชนนะคะหรือว่าไฟท้ายนะคะกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้ามึงเลยค่ะ มึงมุมกว้างๆกันไปเลยนะคะลูกค้า รถสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง รถบ่เดิมบ่แท้นะคะ แคทบ่มาขายแน่นอนค่ะ เนื่องจากนะคะ ทางร้านนะคะ เน้นขายออนไลน์พ่อแม่พี่น้องมึงในคลิปนะคะตัดสินใจได้โอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ มีบริการรถสไลด์ส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะ ไล่เหนือต่างๆ สภาพสวยสมบูรณ์แบบรับประกันนะคะโครงสร้างด้านท้ายนะคะหลังกระบะนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะบ่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกงตีลังการถบ่มีแบบนั้นนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A ผ่านการตรวจสอบ QC จัดซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยก่อนสิออกมาจำหน่ายนะคะร้านสนุกค่านะคะจำหน่ายแต่รถคุณภาพเกรด A เกรด B เกรด C เกรด Z บ่มีนะคะลูกค้าเนาะเอาแต่เกรด A ค่ะ รถสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีพี่ๆไฟแนนซ์แล้วแต่เซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็มีรถสไลด์นะคะพ่อแม่พี่น้อง ไปส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะ แต่งตัวแต่งหน้าทาลิป นะคะหวีผมนะคะทารับรถสวยๆรถพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่ะเจ้าตัวนี้นะคะ เขาเรื่องนะพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยนะคะลูกค้าคุณภาพเกรด A นะคะการันตีวารันตีนะคะลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ เจ้าตัวนี้แคปหน้าจอมาเลยค่ะ เปลี่ยนยางให้ฟรีหมดเลยค่ะ ตัวคัสซี่ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานค่ะลูกค้ามาเมืองรถจริงได้นะคะ ที่ร้านสนุกค้าลมเก่าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่าอยู่จังหวัดกทมกรุงเทพมหานครนะคะพ่อแม่พี่น้องภายในนะคะ รับประกันนะคะสะอาดสะอาดโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ ได้น้องสภาพป้ายแดงไม่70,000พ่อแม่พี่น้องได้รถสวยคุณภาพเกรดเอแบบนี้ไปไว้ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ มึงเลยค่ะลูกค้าบอสภาพสวยๆนะคะ ขอดีของบอผาคือบ่อมความร้อนนะคะ บอกตัวขอดีนะคะ อย่าไปเอาหาขอเสียเนาะอ่ะหัวน็อตนะคะบ่มีการแก้การไขค่ะรับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ หัวน็อตซิ่งๆนะคะสิบอกเลยนะคะบอสท่านเน็ตถลอกปอกเปลือกนะคะลูกค้าเนาะรถสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ ลูกค้ามึงเลย เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวแค่ให้ลูกค้ามึงของเครื่องเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เอาราคา639,000 บาทไปนะคะลูกค้า ปกติราคา650,000บ่ขายนะคะพ่อแม่พี่น้องตอนรับปีใหม่10 ปีใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง เอารถสวยๆแบบนี้เมื่อบ้านพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาในราคาพิเศษ639,000 บาท เจ้าตัวนี้นะคะห้องเครื่องเดิมแท้แน่นอนค่ะ บ่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องถ่ายเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะ นอกจากถ่ายน้ำมันนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝาครอบเครื่องนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะของเครื่องบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันนะคะ ถ้าลูกค้ามึงในวิดีโอนะคะ เห็นว่ามีคราบเยิ้มน้ำมันลูกค้าวงกลมมาค่ะ ตัวเบรก ABS นะคะกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบหัวกะโหลงหัวกะโหลกนะคะพ่อแม่พี่น้องสวยๆเดิมๆนะคะบ่มีสนิมขึ้นนะคะลูกค้ารับประกันนะคะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ รถบ่มีชนหนักแน่นอนค่ะ บ่มีจมน้ำเค็มแน่นอนค่ะบ่มีไฟไหม้แน่นอนค่ะรถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะรถสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ละแวกกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากมาเมืองรถจริงมาได้เลยค่ะนี่เลยรับประกันโครงสร้างนะคะ มาเมืองในของส่วนเพจรถค่ะ แสดงเลขเครื่องเลขถังนะคะ ทุกอย่างชัดเจนพ่อแม่พี่น้องตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้สติกเกอร์มอกระบบไฟต่างๆนะคะใส่งานได้ปกติออกรถกับเซลแคทเดี๋ยวแคท ดูแลในส่วนของเร็วให้พ่อแม่พี่น้องนะบ่ต้องไปเฮ็ดเองนะหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะสภาพสวยๆหัวน็อตบ่มีกันแกะกันไขฝากระโปรงเดิมๆจุดเม็ดอัดเลี้ยงกันกลมๆสวยๆเป็นเม็ดข้าวโพดพ่อแม่พี่น้องเบาแล้วหิวข้าว อ่ะฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนค่ะมึงเลยค่ะ นี่เลยเป็นเม็ดเลี้ยงกันอย่างสีพ่อแม่พี่น้องคือเม็ดข้าวโพดนี่ บอกแล้วหิวข้าวโอ๊ยเนาะ <laughs> นี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสติกเกอร์เหมาะไอสติกเกอร์ขอระวังบ่พีชสติกเกอร์ขอระวังกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะรับประกันค่ะพ่อแม่พี่น้องหัวน็อตนะคะสวยๆใสๆซิ่งๆแบบนี้ค่ะบ่มีกันแกะกันไขนะคะฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนค่ะมีตาปั๊มโตโยต้านะคะบ่ได้ปั๊มเองนะคะขี้ขานปั๊มพ่อแม่พี่น้องขายกับเมื่อยแล้ว <laughs> อ่ะแฟนกันพร้อมๆค่ะสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมค่ะพี่ๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเติมน้ำมันนะคะครับไปเที่ยวสำนันนะคะออกรถกับเซลแคท0 บาทพ่อแม่พี่น้องสำหรับพี่ๆแค่ดีๆประวัติดี ขับฟรีไปพ่อแม่พี่น้อง90 มือนะคะเอาแต่ใส่มาบ่คุ้มพ่อแม่พี่น้องซื้อสดก็ได้นะคะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะพี่ๆท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากมึงรถนะคะ โทรหาเซลแคทได้ค่ะ add ไลน์นะคะเขามาที่เบอร์ด้านล่างนะคะเดี๋ยวพามึงถูกสอกทุกมุมลูกค้าอยากมึงในส่วนไหนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะฟ้าวเลยพ่อแม่พี่น้องโอนจองฟ้าวมาเป็นเจ้าของนะคะพ่อแม่พี่น้องรถราคา 639,000 บาทไปไวมาไวแน่นอนนะคะลูกค้าที่สำคัญไม่ 70,000 เท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะสนใจ ฟ้าวติดต่อเข้ามานะคะหรือว่ามาเมืองรถกันได้นะคะรถสวยๆแบบนี้นะคะฝากไว้ในเด้อค่ะมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนสิลาจากกันไปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็กด Subscribe ไว้ในเด้อเวลาแคทเอาคันใดมารีวิวนะคะ พี่ๆ FC แล้วก็พี่ๆที่เขามาเมืองนะคะกะจังสิบ่ได้พลาดคลิปนะคะ หรือว่ามีรถสวยอัปเดตรถคันใดนะคะพ่อแม่พี่น้องกะจังสิบ่ได้พลาดกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เซลแคทก็ฝากไว้ในเด้อค่ะ รถสวยเซลสวยนะคะ มื้อนี้เนาะสำหรับมื้อนี้นะคะ แคทกับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ต้องขอลาตบไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด้อโทรมาเด้อจ้า